สวัสดีครับพี่น้อง ลุงชาญพาเบิง Channel มาแล้วมาแล้วสิพามาเบิงแบล แบลอยู่สวนอ่าวครับ ไปเบิงนำกันครับ นี่ แบ แบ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  <laughs> มันสิกินนี่เนี่ย <laughs> เอา แบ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  ขึ้นคอกแล้ว นั่น แบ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  แบของอัน อ่าวเราเลี้ยงไว้ ครับ นี่ล่ะมีเจ้าเดียวที่อยู่ บ้านดอนเขืองนั่น แบ นี่ นึกว่า เจียวมาอาหารมาให้โอ้ยกระโดดพร้อม <laughs> เจ้านี่ แง่ แง่ เลี้ยงอยู่ สวน ต้องเฮ็ดคอกให้มันอยู่ เพราะว่ามันสิปีน แล้วก็มัน กระโดดสูงพร้อม แบ กระโดดใส่คนพร้อม นี่ตัวนี้เล่น ตัวนี้เล่นน้ำข้น <laughs> เล่นน้ำข้น เบล ห้องคือคน <laughs> ว่าเป็นคนห้องเลย มาหาคนละ เบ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  เบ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  แบะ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 อ้าวมาเล่นมาเล่นมาเล่นเจ็ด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  แบะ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  นี่ต้องเฮ็ดหัว นะครับมีบ่อน้ำพร้อม เฮ็ดหัวให้มันอยู่ให้เพิ่นอยู่ เพราะว่ากระโดดสูง นี่ เราก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้พร้อมครับ นี่ ปลูกพันธุ์ไว้ก่อนว่าซั่น เดี๋ยวถ้ามันหลายนี่ก็ มารับซื้อนำเราในเด้อ มาเบิ่งแบ่ของอ่าวนะครับอ่าวเตี้ยนะ เราก็เฮ็ดสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราหดต้นมะพร้าวเราอยู่ อันนี้ อ่าว สวนเศรษฐกิจพอเพียงเรา มีกล้วย กล้วยหยังครับนี่กล้วยหอมหอมทอง
กล้วยหอม กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง
มักนาวก็มีครับมะพร้าวแล้วก็ปลูก
ข่า
ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตพุ่นล่ะครับ เมื่อกี้ไปเบิ่งแบ่แล้วมาแล้วก็มีแบ่ผู้ใดอยากได้แบ่แล้วก็ มาเบิ่ง
ผู้ใดสนใจ
สนใจผู้ใดสนใจ อันตัวละเท่าใดครับแบ่นั่น
เขาเจ้าขายเป็นโลตัว
โอ้เป็นโล โลเท่าใด
อยู่120 130แล้วแต่ฤดูกาลมันแล้วแต่
โอ้แล้วแต่ฤดูกาล ก็มีคนมา เอาเรื่อยอยู่ตัว
โอ้ยมันบ่มีแบ่ขายเว้าพื้นคันเฮาอยากขายมันบ่ง่าย
โอ้ โอ้ เลี้ยงบ่ทันว่าซั่นเถาะ
เดี๋ยวนี้ เลี้ยงบ่ทันบ่มีแบ่
มีผู้รับ
พอก็เริ่ม
อ๋อเขาก็เริ่ม ครับ
ก็เริ่มเฮ็ดแต่ว่าก็ได้ขายไปคู่นึงแล้วล่ะ
เออ
ถ้าเจ้าอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์
อ๋อ
ขาย
ขายพันธุ์ก็ได้อยู่
พ่อพันธุ์
คู่เท่าไหร่ครับคู่ก็ขายเป็นโลคือกัน
บ่เขาเจ้ามาซื้อไปเฮ็ดพันธุ์มันก็ทันยังไงพอเป็นสาวน้อยนี่ก็ตัวละ 3,000
อืม อืม
มันทันได้หลายแต่ว่าก็เขาเจ้าก็ เที่ยวถามเรื่อยๆเยอะ
เที่ยวถามอยู่เรื่อย
มันบ่มีขาย
ครับ โน่นข้างหลังโน่นก็เป็นสวนแบ่ฟาร์มแบ่เพิ่นครับ เอา มื้อนี้ขอบคุณเอาเตี้ยนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ นี่ล่ะเนาะให้มาถ่ายทำ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ